ศาสนาอิสลามคือศาสนาแห่งหัวใจที่มีรักแท้ ถ้าใครเคยรู้สึกว่าศาสนาเคร่ง คลิปนี้จะเปลี่ยนใจคุณค่ะ อิสลามไม่ใช่แค่ศาสนาแห่งกฎเกณฑ์ แต่คือศาสนาแห่งหัวใจ หัวใจที่รู้จักรักและรู้จักพระเจ้า อัลลอฮ์คือผู้ทรงความรัก และอิสลามถูกสั่งด้วยความรัก อัลลอฮ์ตรัสในอัลกุรอานบทที่ 3 อายะที่ 31 หากพวกเจ้ารักอัลลอฮ์ก็จงตามนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วอัลลอฮ์จะทรงรักพวกเจ้า และทรงอภัยให้แก่บาปของพวกเจ้า ถ้าศรัทธาเรามี แต่ใจไม่เคยรู้สึกรักในคำสั่งของพระองค์ ถ้าการละหมาดคือหน้าที่ แต่ไม่ใช่บทสนทนา ถ้าการใส่ฮิญาบคือภาระ ไม่ใช่เกราะป้องกันที่เราเลือกด้วยหัวใจ นั่นอาจหมายความว่าเรายังไม่เข้าใจว่าอิสลามคือความรัก เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน ตั้งแต่ยังไม่มีเราบนโลกนี้ และยังทรงเปิดประตูเตาบาตการกลับตัวให้กับเราเสมอ ไม่ว่าเราจะพลาดมากแค่ไหน เมื่อหัวใจเริ่มรักอัลลอฮ์จริงๆ เราจะไม่อยากทำบาป ไม่ใช่เพราะกลัวนรก แต่เพราะไม่อยากให้อัลลอฮ์ที่เรารักต้องเสียใจ ถ้าใครยังรู้สึกว่าศาสนาเป็นเรื่องยาก ลองเริ่มต้นด้วยความรัก แล้วคุณจะเห็นว่าศาสนาอิสลามคือที่พักของหัวใจจริงๆ อินชาอัลลอฮ์